สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นเล็กน้ำตก ดีใจตาเจ้าของซะน้อเนาะ ขนาดบ่ใส่ตะเกียบแล้วก็ได้ พี่น้องบ้านใดเหงาอยากมีหมู่เว้า มาแปะคอมเมนต์ไว้ได้จ้า โมตามไปทุกบ้านเลยค่ะ เป็นเพื่อนคุยกันจ้า พี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ผู้ใดอยากเพิ่มคนติดตาม มาแปะคอมเมนต์ไว้ได้จ้า เดี๋ยวโมจะตามไปทุกบ้านเลยนะคะ ไผสิเชื่อมสัมพันธ์มาเด้อจ้า ยินดีต้อนรับทุกบ้านเลยจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คำสุดท้ายแล้วจ้า ขอบคุณพี่น้องที่น่ารักหลายๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย